สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ สวัสดีพร้อมกัน สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่เดือนใหม่ปีใหม่นะคะ ดังนั้นวันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตาช่วงระหว่างวันที่ 16 มกราคมไปจนถึงวันที่ 31 มกราคม 2568 นะคะ และในคลิปนี้ แม่หมอก็จะตรวจเช็คดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันย์นะคะ ท่านที่เกิดในราศีกันย์ในที่นี้ก็จะหมายถึง ท่านเกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนไปจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดอยู่ในพ.ศ.อะไรก็ตามราศีกันย์ก็จะหมายถึงวันที่ที่แม่หมอบอกกล่าวเอาไว้นี้นะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอตรวจเช็คดวงชะตาโดยอิงจากไพ่2ชุดนี้นะคะ คืออิงจากไพ่ทาโรตนี้แล้วก็อิงจากไพ่เลอนมองนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ทั้ง2ชุดนี้จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว ไม่ได้อิงเวลาตกฟาก ไม่ได้อิง ลัคนานะคะ ขอให้ท่านเข้าใจตามนี้ด้วยนะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้แล้วเรามาดูดวงชะตากัน ดวงชะตาช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนมกรา มาดูกัน เจ้าชะตาที่เกิดอยู่ใน ราศีกันนี้ ช่วงนี้ ดูตัวท่านมีความรู้สึกว่า เบื่อหน่าย เซ็งเซ็ง ท้อแท้ท้อถอย เหนื่อย กับสภาวะสิ่งแวดล้อมหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามานะคะ หันไปทางไหนก็ไม่ได้ดั่งใจดั่งหวัง มันรู้สึกเซ็งเซ็ง นะ มันจะมีอาการอย่างนี้เกิดขึ้น ทีนี้แม่หมอจะมาแยกดูทีละเรื่อง มาดูเรื่องหน้าที่การงานก่อน สำหรับการงานท่านที่เกิดในราศีกันช่วง ครึ่งเดือนหลังเดือนมกราคมนี้ การงานยังไม่ค่อยดียังไม่แจ่มใสนะ งานมันนิ่งมันเงียบ หากแม้ว่าท่านใดทำงานบริษัทองค์กรห้างร้านอันใดก็ตาม ท่านทำอยู่ในตำแหน่งอะไร อยู่ในหน้าที่อะไร เงินเดือนเท่าไหร่ ท่านก็อยู่ได้แค่นั้นอยู่อย่างนั้น มันไม่มีการเจริญมันไม่มีการเติบโตขยับขยายขึ้นเลยนะคะ มันถึงแม้ว่าท่านจะขยันยังไงก็ตาม มันก็ไม่ได้ดั่งใจดั่งหวัง มันยังนิ่งๆนะคะ หรือท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัว นะคะ ไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่ พอมาสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ การงานมันเงียบมันเงียบมากๆเลยจากเมื่อก่อนนี้ยังมีผู้คนมากมายหลั่งไหลมารับใช้บริการนะคะพอมาช่วงนี้มันนิ่งมันนิ่งมันเงียบเงียบทำให้ท่านนี้รู้สึกว่า เซ็ง เบื่อหน่ายมากๆบางทีลงทุนลงแรงไปมากมายแล้วผลตอบแทนมามันไม่คุ้มเลยนะคะมันจะทำให้ท่านบางทีก็นึกท้อแท้ท้อถอย ไม่อยากจะทำอะไรทั้งนั้นมันจะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ ทีนี้มาดูเรื่องแห่งการเงิน สำหรับการเงินแล้วถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี ดีแบบมั่นคงนะคะ เพราะว่า ฐานะแห่งการเงินของท่านนี้มัน ฐานะเดิมๆมันก็ยังดียังมั่นคงอยู่ ทีนี้พอมาสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนมกรามันก็ยังอยู่มั่นคงอยู่นะ ถึงมันไม่ได้มีเพิ่มขึ้นแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีลดลงมันจะเป็นอย่างนั้น ทีนี้มาดูเรื่องแห่งความรัก สำหรับความรักแล้วท่านที่เกิดราศีกันนี้ช่วงครึ่งเดือนหลังมกรานี้ ดวงความรักไม่แจ่มใสเลยไม่ดีเลย แม่หมอจะแยกความรักออกเป็นสองอย่างหนึ่งคนโสด สองคนที่มีคู่หรือว่าเป็นครอบครัว สำหรับคนโสดแล้ว ดวงความรักนี้ก็ นิ่งมากเงียบมาก คนที่อยู่บ้านอยู่คานทองก็อยู่บนคานทองไปก่อนนะคะยังไม่ต้องลงมาหรอก ถึงลงมามันก็ไม่ได้ดั่งใจดั่งหวังเพราะช่วงนี้ หากแม้นบางคนมีคนมารักมาชอบมาจีบมาขายขนมจีบ ก็มาแต่เพียงระยะแรกๆมาฉันรักคุณผมรักเธอไอเลิฟยูอะไรก็แล้วแต่ พอผ่านไปมันก็เหมือนผ่านเข้ามาแล้วมันก็ผ่านไปผ่านมาผ่านไปเอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะ บางคนมารักเป็นเรื่องเป็นราวเป็นจริงเป็นจังอ่ะพอจะรักเข้าจริงๆพอเอาใจจะไปรักเข้าจริงๆแล้วปรากฏว่าเขามีตำหนิมีพันธะมันก็ไม่สามารถที่จะรักได้เพราะว่าเขามีเจ้าของ ดังนั้นคนโสดก็ยังต้องอยู่เย็นเป็นโสดไปก่อนนะคะ ทีนี้มาดูคนที่มีคู่หรือว่าเป็นครอบครัวนะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนมกรานี้ก็ สถาบันครอบครัวนี้ไม่แจ่มใสเลย รู้สึกว่าภรรยาและสามีนี้มันรู้สึกมีความเบื่อหน่ายเซ็ง เซ็งเซ็งซึ่งกันและกัน มันจืดชืดเย็นชา มันไม่เอออห่อหมกกันมัน ความคิดความอ่านมันสวนทางกัน มันรู้สึกเบื่อชีวิตเซ็งอยากจะเลิกลาให้รู้แล้วรู้รอดไปมันจะเป็นอย่างนั้น นี่คือด้านแห่งความรัก ที่มาดูเรื่องเคราะห์ ท่านที่เกิดราศีกันก็ถือว่าดวงท่านนี้ดีไม่มีเคราะห์พยันอันตรายใดๆนี่คือเรื่องที่ดีนะคะ ทีนี้แม่หมอจะ บอกว่าถึงแม้ว่าท่านนี้ จะเซ็งในการงานจะเซ็งในความรัก แต่ถ้าว่าชีวิตความเป็นอยู่ในการดำเนินวิถีชีวิตของท่าน ยังอยู่เย็นเป็นสุขยังสุขสบายดีมีพืชพันธุ์ยานอุดมสมบูรณ์ดี นะคะงานมันก็ถึงไม่ได้ดั่งใจมันเสี่ยงมันก็ถือว่าได้งานที่มั่นคงดีอยู่การเงินก็ยังมั่นคง ความรักคนที่เป็นคู่ถึงแม้ว่ามันจะเสี่ยงกันแต่มันก็ไม่ได้เลิกกันนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในการดำเนินวิถีชีวิตของท่านนั่นก็คือ หากท่านใด ก่อนหน้านี้ ท่านเคยมีความรักมีคู่รัก แล้วต่อมาท่านก็มีการเลิกลาหย่าร้างกับคนรักกับคู่รักไปแล้ว พอมาสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนมกราคมนี้ โดยเฉพาะช่วง วันที่ 25 ถึงวันที่ 31 มกราคมนี้นะคะ คนรักเก่าของท่าน ก็จะหวนกลับมาหาท่าน จะนำเอาความรักมาสู่ตัวท่าน ก็มันก็จะมีทั้งข้อดีข้อเสีย หากท่านใดเมื่อเลิกไปแล้ว หากยังไม่มีคนรักใหม่หากยังถวิลหากันอยู่ท่านก็จะมีความสุขสดชื่น แต่ท่านใดท่านเลิกไปแล้วแล้วท่านก็มามีความรักใหม่ แล้วพอความรักเก่าหวนกลับมานี่แหละมันจะเป็นปัญหา นะคะมันจะเป็นในรูปแบบนี้ ก็เป็นอันว่าท่านที่เกิดในราศีกันแม่หมอก็ตรวจเช็คดูดวงชะตาจบไว้แต่เพียงแค่นี้ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้แม่หมอดูเป็นภาพรวมไม่ได้เจาะดูดวงชะตาของคนใดคนหนึ่งแต่การทำนายนี้ถูกต้องแม่นยำฉมัง 80% ได้นะคะ ทีนี้หากแม้นว่า ใครต้องการที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตาเพื่อเป็นดวงชะตาของเราโดยตรงโดยแท้จริงแล้ว ก็ให้มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะ แม่หมอคิดค่าครูเพียง200 บาทนะคะโดยให้ท่านนี้ท่านจะมาดูดวงจากไพ่ทั้งสองชุดนี้ท่านมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ถาม ดูดวงชะตาถามจากไพ่ทั้งสองชุดนี้ท่านจะได้รับคำตอบที่เป็นจริงที่แน่นอนที่มั่นคงนะคะ แล้วไพ่นี้ก็สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาให้ท่านได้ลุล่วงเป็นอย่างดีทุกปัญหาแก้ไขได้หมดเลยนะคะ ทีนี้หากแม้นว่า ท่านไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอที่บ้านเพราะบ้านอยู่ห่างไกลกัน เราก็มาดูกันทางออนไลน์ก็ได้โดย แม่หมอให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้แล้วก็ให้ Line ID ไว้ตรงนี้นะคะให้ท่านนี้ add ไลน์มานะคะ add ไลน์มาแล้วโทรมาแล้วต้องการอยากจะดูก็ดูทางออนไลน์ท่านก็จะดูทางออนไลน์ท่านเปิดกล้องวิดีโอกันท่านก็จะสามารถเห็นไพ่ หรือท่านก็สามารถเลือกไพ่ได้ ด้วยญาณสัมผัสของท่านเองแล้วก็เป็นการทำนายที่ถูกต้องแม่นยำฉมังเช่นกันนะคะ ก็โอเค แม่หมอก็จะขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนะคะ ทั้งเป็นคนไทยและคนต่างประเทศขอขอบคุณเป็นอย่างมากและ ขอให้ท่านนี้เมื่อเข้ามารับชมแล้วขอช่วย กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะ แม่หมอขอขอบคุณอีกครั้งค่ะ ก่อนจากไปแม่หมอก็ขออวยพรให้ท่านนี้จงมีแต่ความสุขสุขทั้งใจและกายตลอดไปตลอดกาล บ๊ายบาย